ก่อนที่เราจะกลายมาเป็นคนนิ่งๆ คนสงบเย็นได้แบบนี้ เราเคยเป็นมนุษย์หัวร้อนมาก่อน เราค่อนข้างจะเป็นคนก้าวร้าว รุนแรง เราเคยทำงานออฟฟิศ และเราภาคภูมิใจในงานของเรามากๆ แต่ในความภูมิใจก็มีเรื่องปวดร้าวใจมากมาย เรารู้สึกว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และจิตวิญญาณของเรามันถูกทำร้าย แม้ว่าเราจะบำบัดตัวเองด้วยการไปเป็นจิตอาสา เป็นอาสาสมัคร เข้าป่าเข้าดงไปเป็นครูสอนเด็กๆ ก็รู้สึกดีได้เพียงชั่วคราว พอกลับเข้ากรุงเทพอยู่ในสำนักงาน บาดแผลก็กัดหนองขึ้นมาอีก เป็นเหมือนเดิมอีก นานวันเข้าเราก็เริ่มรู้ตัวว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ของเรา เราโหยหาดินแดนอะไรสักอย่างที่เราก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วมันอยู่ที่ไหน
ศิลปะเป็นเรื่องมันเป็นเรื่องความดีงามเป็นเรื่องจริยธรรมนะครับมันไม่ใช่อาวุธที่จะมาทำร้ายกันนะครับ คืออันนี้มันอยู่ที่ที่เจตนาของคนใช้นะครับเพราะศิลปะเป็นเรื่องดีงามเป็นเรื่องอิสระเป็นเรื่องชีวิตเลย เป็นเรื่องมีมีศักดิ์มีศรีมีอิสรภาพเสรีภาพเป็นชีวิตของเรา ของของคนทุกคนนะครับและชีวิตในทางบวก ไม่ใช่ชีวิตในทางลบเพราะฉะนั้นเป็นสังคมเป็นสังคมบวก เป็นสังคมที่ที่เป็นมงคล สังคมที่ขับเคลื่อนไปด้วยความดีงามนะครับ
วันแรกที่เราเป็นอิสระจากที่ทำงาน เราไปหาอาจารย์ปู่พิทักษ์ เดินเข้าไปหาอาจารย์แบบงงๆ ความฟุ้งซ่านต่างๆมันพลั่งพลูออกจากปาก เราพูดพูดพูด โดยที่เราก็ไม่รู้ว่าอาจารย์ปู่ฟังไหม แต่อาจารย์ปู่ก็เงียบเหมือนจะรับฟัง อาจารย์ปู่ชวนนอนค้างที่บ้าน บอกเราว่าอย่าเพิ่งกลับ คืนนี้นอนที่นี่ก่อน อาจารย์ปู่หาที่นอนให้ เราไปนอนสบตากับหัวกะโหลก รุ่งเช้าอาจารย์ปู่ชงกาแฟให้ และอาจารย์ปู่เริ่มพูดเยอะขึ้น เหมือนอาจารย์ปู่จะรู้ว่าเป็นช่วงชีวิตที่เปราะบางที่สุดของเราแล้ว อาจารย์ปู่อนุญาตให้เราเดินดูไปรอบๆบ้าน ไม่ชี้นำอะไรทั้งสิ้น เราก็ดูของเราไปเรื่อยๆ แล้วเราก็เฉยๆกับภาพวาด แต่เรากลับไปใจสั่นระทึกกับงานดินปั้น รูปหน้ากากที่วางเรียงรายอยู่ตามมุมต่างๆ บางตัวยักคิ้วหลิ่วตาให้เรา บางตัวแอบยิ้มมุมปาก บางตัวหัวเราะแบบไร้เสียง
อาจารย์ปู่ไม่เคยคิดว่าจะเจอกับคุณแจงเลย พูดกันตรงๆเลยเพราะอาจารย์ปู่ ไปแสดงงานที่สถาบันปรีดี หลายครั้งตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นเลยตั้งแต่อยู่ที่สวนพลู เหตุที่อาจารย์ปู่ไปที่สถาบันปรีดีเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะว่าอาจารย์ปู่ มีเหตุการณ์ที่มันพลิกความรู้สึกของอาจารย์ปู่ตอนสิบสี่ตุลา หนึ่งหกแล้วก็ มาตอกย้ำ ด้วยหกตุลาหนึ่งเก้าแล้วอาจารย์ปู่ก็ตัดสินใจเลยว่า อาจารย์ปู่จะไม่ย้อนกลับมาทำงานทางด้านศิลปะธรรมดานี่แหละ ที่ใช้ skill ใช้ฝีมืออะไรต่างๆเหล่านี้อาจารย์ปู่จะทำงานเพื่อสังคมโดยตรง นั่นคิดอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่า มันหลายด้านด้วยกันเพราะว่าหนึ่งเรา เราต้องทำ ทำงานโดยที่เราอยู่ท่ามกลาง ท่ามกลาง บริบทของ เผด็จการ ในยุคนั้นแล้วเพื่อนเพื่อนเราเนี่ย ก็กระเจิดกระเจิง ไปอยู่ไปอยู่ในป่ากันบ้างอะไรต่างกันบ้างเยอะแยะไปหมด ก็เป็นเวลานานพอสมควรกี่ปีแล้ว จากหนึ่งเก้า
อืม
จากหนึ่งหนึ่งหก ก็สี่สิบห้าปีได้
ครับสี่สิบห้าสี่สิบหกปี
ฮะสี่สิบห้าปีได้ที่อาจารย์ปู่ มุ่งเลยมุ่งเกี่ยวงานนี้โดยไม่แปรเปลี่ยนเลย
ครับ
นะครับแล้วก็พัฒนามาเรื่อยมาจนถึงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันมันมันก็พื้นฐานเดียวกัน อาจารย์ปู่มีความคิดดีต่อบ้านเมืองเพราะว่าไม่ได้แพ้ใครเลย จริงๆเพราะเนื่องจากว่าอาจารย์ปู่มีความรักสังคมมีความรัก น้องๆมีความรักเนี่ยอย่างเงี้ยตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยให้เขาพัฒนาขึ้นมาไปทางที่ดีไม่เคยคิดว่าจะเป็นศัตรูกับประเทศไทย มีแต่ว่าพร้อมที่จะตายให้กับประเทศไทยพร้อมที่จะตายให้กับประชาชนคนส่วนใหญ่ เรามีความรู้สึกเราอยากเห็น สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่นี่ถ้าเป็นต้นไม้มันก็อยากเห็นสีเขียวเกิดขึ้นที่เนี่ย เราคิดอย่างนั้นก็ทำแล้วตัวเราเองก็ไม่ได้คิดถึงความความเหน็ดเหนื่อยนะเรามีความรู้สึกว่า ถ้าที่นี่สำเร็จที่อื่นต้องสำเร็จเพราะอาจารย์ปู่มีทฤษฎีอยู่อย่างว่าอยู่ที่ไหนทำที่นั่นให้ดีที่สุด
อาจารย์ปู่คอยชี้แนะ ประคับประคอง ขัดเกลาความหยาบกระด้างและก้าวร้าว ชี้เห็นข้อดีข้อด้อยในตน และบอกกับเราเสมอว่า ศิลปะคือความดี ความงาม และความจริง ใจสมองมือต้องสัมพันธ์กัน จึงจะสร้างงานศิลปะที่สมบูรณ์ได้
คุณต้องทำศิลปะให้ศิลปะนี่มันเบ่งบานในหัวใจก่อน ให้ศิลปะเข้าไปในความคิดไปตอกย้ำความคิดเดิมเนี่ยให้มันสว่างขึ้นให้มันสวัยขึ้น นั่นจะปลูกคิดอย่างนั้นให้มันกว้างใหญ่ขึ้นนี่ไอ้ความที่เขาเป็นนักอ่านนักคิดนักเขียนเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยเขาก็รับรู้ได้ง่าย นะครับแล้วก็ ไอ้ความอดทนที่ ที่หนีไม่ออก
คนทั่วไปมองเรื่องของศิลปะอาจจะเป็นแค่จำกัดแค่ภาพเขียนภาพวาดอย่างเดียวนะครับแต่การแสดงงานเนี่ยมันจะมีหลายประเภทศิลปะไม่ว่างานงานวาดงานปั้นงานพิมพ์งานสื่อผสมต่างๆเนี้ยอันเนี้ยพอเขาได้มาสัมผัสก็จะเห็นเลยคนทั่วไปพอมาสัมผัสปุ๊บหรือเราลงเอาศิลปะไปลงชุมชนเนี่ยสายที่ออกแบบหรือผู้เชี่ยวชาญเฉพาะเนี่ยให้คำแนะนำหรือครูศิลปะไปไปดูว่าเอ้ยพื้นที่มีอะไรแล้วมาสร้างงานร่วมกันแล้วนำมาแสดงเขาก็เลยเกิดเห็นคุณค่าตรงนี้ขึ้นมาฉะนั้นศิลปะเนี่ยเนี่ยมันอยู่ผูกพันกับชีวิตอยู่แล้วเพียงแต่เราจะดึงขึ้นมายังไงเท่านั้นเองเขาสามารถเด็กๆสามารถได้ วาดรูปได้สัมผัสได้เขียนรูปร่วมกันโดยเจ้าของผลงานเนี่ยจะเป็นผู้นำชมแล้วก็เป็นผู้นำกิจกรรมก็อยากให้มาสัมผัสที่หอศิลป์ราชนครินทร์ฉะเชิงเทรา
ตอนเด็กเนี่ยพลากไปอยู่ทางทางบ้านพ่อบ้านพ่อเป็นคนชาวทะเล จันปู่มีเชื้อคนจีนนะครับแม่เป็นไทยเป็นชาวนา แล้วพ่อเป็นคนชาวทะเลนะครับทีนี้พอห้าขวบเนี่ยที่ท้องนาแถวบ้านเนี่ย ไม่มีโรงเรียนเรียนนะครับโรงเรียนเด็กๆนะครับจันปู่พ่อก็ต้องส่งไปอยู่กับกงแล้วกงมีอาชีพทำทางประมงเล็กเล็กๆมาเรียก พายเรือผีหลอกเพราะงั้นจันปู่ก็ไปเริ่มต้นเรียนที่บางปะกง ตั้งแต่ห้าขวบเพราะฉะนั้นห้าขวบเนี่ย มันมีแต่ความโหยหา โหยหาในที่นี้คิดถึงบ้านคิดถึงพี่คิดถึงน้อง ข่าวเขาว่าร้องไห้ทุกวันนะครับนั่นคือสิ่งที่จันปู่อยู่เพราะฉะนั้นสิ่งที่มีอยู่คือจันปู่ต้องอยู่กับตัวเอง เพราะฉะนั้นอาจารย์ปู่ก็ จะมีเครื่องเล่นก็คือ ปั้นดินมั่ง เขียนรูปบ้าง สิ่งต่างเหล่านี้มันเป็นก็เป็นเหมือนเด็กธรรมดาที่ที่ไม่มีตุ๊กตาไม่มีอะไรต่างๆเล่นเพราะเนื่องจากว่าเราต้องหาหาเอาเองทำเอาเอง ทั้งหมดเลยนะประดิษฐ์ขึ้นมาเองคิดขึ้นมาเองทำขึ้นมาเองไม่ว่าจะเป็นลูกข่างหรือว่าแม้กระทั่งหนังตะลุง อาจารย์ปู่ก็ต้องไปเอาใบจากใบจากก็มีก็คือสิ่งแวดล้อมของบางปะกงที่อาจารย์ปู่อยู่เอามาแกะเป็นหนังตะลุงแล้วก็เชิดให้กับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นศิลปะ เริ่มใกล้ชิดกับกับอาจารย์ปู่เริ่มปรากฏใกล้ชิดกันนะเป็นรูปธรรมนะตั้งแต่เด็กแล้ว
รักษาปิยพงศ์ครับเป็นน้องชายของอาจารย์ปู่พิทักษ์ปิยพงศ์ หอตรงนี้ก็คือหอศิลป์พิทักษ์ปิยพงศ์
ครับ
หรือสมาคมสร้างสรรค์ศิลปินน้อย ก็ อาจารย์ปู่เป็นทำเป็นสถานที่ สอนเด็กๆให้มีความรู้ทางศิลปะ แล้วก็นำไปใช้ เด็กคนไหนที่จะเรียนต่อก็ไปเรียนต่อ เข้าช่างศิลป์เข้า ลาดกระบังเข้าศิลปากร แล้วก็ไปเข้าบางแสนเข้าอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เป็นสมาคมสร้างสรรค์ศิลปินน้อยคือสอนเด็กครับสอนเด็กในชุมชนเนี่ยครับ อาจารย์โจ๊กเต็มที่แล้วครับ
เนี่ยนี่ของอาจารย์ปู่งานชุดชัน ชันยาเรือนะ หรืองานแอปแท็ก งานน้ำธรรม
อันนี้มีไปจัดแสดงที่ไหนบ้างหรือเปล่าคะอาจารย์
แสดงที่ หอศิลป์จามจุรี
อันนี้มีชื่อภาพไหมครับอาจารย์
ตุ๊กตาจ๋า
ตุ๊กตาจา
อืม เป็นงาน ชิ้นเยี่ยมของเขาซึ่ง ทางมหาวิทยาลัยศิลปากร ยกย่องให้เป็นศิลปินในรเก้า เขาจึงเรียกว่าศิลปิน รัตนโกสินทร์
ถ้าเด็กนี่คือโดดเดี่ยวเป็นหลานคนเดียวอะเพราะฉะนั้นอาจารย์ปู่ก็มีโอกาสที่จะอยู่กับตัวเองเยอะอยู่กับเพื่อนเยอะเพื่อนนี่ก็คือเป็นสังคม สังคมของชุมชน เยอะมากมายมหาศาลเลยเพื่อนๆนะครับ แล้วเราก็ จะชอบประเภทเดียวกันแต่คนที่เรียนศิลปะจริงๆก็มาเป็นอาจารย์ปู่เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าอาจารย์ปู่เนี่ยมีศิลปะในตัวมาตั้งแต่เด็กคือค้นพบเจอเนี่ยไอ้ตัวที่เป็นศิลปะในทุกวันนี้ที่ตั้งแต่เด็กแล้ว
ทีนี้เรามีความรู้สึกว่าอาจารย์ปู่คือ คือ ผู้สานศิลป์ ก็คือท่านท่านเป็น ศิลปินคนหนึ่งที่ทำไว้แล้ว คนรุ่นเราหรือว่าเด็กเด็กรุ่นต่อจากเราอะ จะต้องทำต่อค่ะ เราคิดว่าไอ้ไอ้ตัวตัวหน้ากากอย่างเงี้ยที่ที่ที่เราเข้ามาทีแรกแล้วเรารู้สึกอะไอ้นั่นแหละ ผลงานนั่นแหละเป็นเป็นคนบอกบอกของคนรุ่นหลัง บอกคนรุ่นหลังบอกคนที่ชมงานว่า คนรุ่นต่อๆไปอะค่ะต้อง ต้องทำอะ คุณอย่าดูแล้วคุณอย่าปล่อยเลยไปอะค่ะคุณจะต้องคุณจะต้องสืบสานต่อต้องค้นหาต่อ เพราะว่าหน้าที่ของคนรุ่นรุ่นเก่ารุ่นก่อนหน้านี้เขาเขาทำไว้เยอะแล้วเขาสร้างไว้เยอะแล้ว
ไอ้ตัวนี้มันมันมีไงเขามีตัวนี้อยู่
ครับ
เนี่ยจะถามว่าเป็นศิษย์หรือไม่ไม่รู้แต่ว่าถ้าถ้าอาจารย์ปู่ตายไปเขาคิดถึงเนี่ยปู่เขาคือศิษย์
เกินสิ ก็ยังคิดถึงอยู่
ใช่ไหม เออเขายังคิดถึงเราอยู่
คิดถึงอยู่ อืม
คือมันคือมันมัน มันหาคำตอบได้ง่ายตรงเนี้ยเพราะว่าเนื่องจากว่า นิสัยเขามันมีตัวดันทุลังอยู่ตัวดื้อนะตัวดื้อ ตัวดื้อตัวเนี้ยตัวดื้อตัวนี้มันมันดื้อแล้วดื้อแล้วได้ดีไง
ครับ
และไอ้ศิลปินในศิลปะเนี่ยมันต้องการตัวเนี้ย สู้สู้ดื้อดื้อแล้วมันมีผลตอบสนองที่ตอนเนี้ยเขามีผลตอบสนองแล้ว มีแสงสว่างปลายอุโมงค์แล้วที่เขาจะรักษาแสงสว่างตรงนี้ว่าได้แค่ไหนหรือว่าจะนำทางไปในทางที่มันมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นอย่างไร อันนี้อยู่ที่ตัวเขาละ
อันนี้ก็เป็นงานตัวใหม่ๆสดๆเลยค่ะที่ที่ ทำได้นะคะ ศิลปะเป็นเพื่อน อาจารย์ปู่ว่าศิลปะเป็นเพื่อน ศิลปะในความคิดเห็นของเราคือการค้นหาความสำคัญทางความงามสูงสุดที่ยังไม่เคยปรากฏมาก่อน นั่นคือเป้าหมายในการสร้างงาน เราทำเพราะเราชอบ แต่ถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาชอบและอยากครอบครองงานของเรา เราก็ตกลงกันในจุดที่พอใจ เป้าประสงค์หลักคือการค้นหาความคิดใหม่ เพื่องานใหม่ที่เราชอบและศรัทธา อย่างอื่นๆเป็นเรื่องรอง
ศิลปะแท้เนี่ยมันจะมีความงามความจริงความดีเนี่ยให้กับมนุษยชาติโดยตรง บนวิถีแห่งคุณธรรม ตัวเนี้ยขอเวลาที่ทำงานเนี่ยขอให้ทำด้วยใจใจที่มีความปรารถนาดี กับกับการค้นหาความสำคัญทางความงามสูงสุด เนี่ยให้ให้บังเกิดผลให้ได้แล้วมันก็จะมีส่วนแบ่งปันไปให้กับคนอื่นๆให้กับสังคมให้กับโลกใบนี้